มันทำให้ ผลฝรั่งเราเนี่ยสวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้เราอยู่ในป่าฝรั่งเช่นเคย ก็มีอีกหนึ่งเรื่องเนาะที่อยากจะมาบอกพี่ๆแนะนำพี่ๆที่เริ่มปลูกฝรั่งมือใหม่ ด้วยกันนะเนาะ ก็ มีคำถามบางคำถามว่าถามว่าฝรั่งปลูกฝรั่งแล้วทำไมไม่หวานผมก็เคยตอบไปแล้วนะว่าอาจจะเป็นที่ธาตุอาหารในดิน อาจจะขาดโพแทสเซียมทำให้ฝรั่ง สวนเราเนี่ยมันขาดความหวานไปแต่วันนี้มีอีกหนึ่งสาเหตุที่อยากจะมาแนะนำว่าทำไมตัดฝรั่งลูกใหญ่ๆไปกินแล้วไม่หวาน นะครับเดี๋ยวผมมาพามาดูสาเหตุ อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ ฝรั่ง เราไม่หวานคือกิ่งฉีก กิ่งที่เราไว้ผลฝรั่งเนี่ย มันเล็กเกินไปแล้วมันฉีกหักแบบเนี้ย มันทำให้ ผลฝรั่งเราเนี่ยได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนไม่เพียงพอเพราะว่าไอ้ลักษณะกิ่งที่ฉีกพวกเนี้ย มัน ท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารเขาเนี่ยมีเกิดความเสียหายมันก็ทำให้ ส่งอาหารมาที่ลูกได้ไม่เพียงพอก็ทำให้ สังเกตดูก็ได้ครับ ลองชิมเลยก็ได้ฝรั่ง ที่ผลฝรั่งอะเนาะที่เก็บมาจาก กิ่งที่มันหัก มันจะมีความจืดแล้วก็มีความกระด้างเพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยไม่สมบูรณ์ คือตัวท่อน้ำเลี้ยงเขาถูกทำลายอะสารอาหารที่ส่งมาถึงลูกเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์นะเนาะก็ทำให้ฝรั่งเรารสเพี้ยน แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้หักนะครับเขาก็ไปตามแรงโน้มถ่วงแต่อันนี้มันฉีก นะครับ ตรงเนี้ยเนาะ ตรงก้านกิ่งมันฉีกแล้วหักเสียหายแบบเนี้ยด้านในเขาเป็นท่อน้ำเลี้ยงอะเนาะมันก็ทำให้เสียหายแล้วก็สารอาหารที่ส่งมาถึงฝรั่งเนี่ยก็ drop ลงไปก็ทำให้ ไม่หวานแล้วก็บางลูกเนี่ย ถ้าเสียหายหนักๆเนี่ยบางลูกถึงขั้นลูกมันจะเขาเรียกอะไรลูกมันจะแกน ความแข็งของลูกอะไรพวกนี้มันจะผิดปกติอ่ะมันจะกินด้านๆไม่อร่อยเหมือน ฝรั่งที่สมบูรณ์ถ้าแบบเนี้ย เด็ดทิ้งเลยครับไม่ต้องเอาไว้เอาไว้ก็ไม่อร่อยถ้าจะกินให้อร่อยต้องจิ้มพริกเกลือมันก็เสียรสชาตินะเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่ทำให้ฝรั่งไม่หวานได้เหมือนกัน ก็ ถ้ากิ่งมันเล็กแล้วจะไว้ผลอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้หาไม้ค้ำหรืออะไรดามหน่อยถ้ากิ่งเขาหักเขาพับอย่างเงี้ยก็ทำให้เสียรสชาติ ก็ประมาณนี้ครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ฝรั่งสวนเราไม่หวานวันนี้ก็มาแนะนำเป็นคลิปสั้นๆนะเนาะอยากตอบคำถามพี่ๆทุกคนเลยแต่พอดีช่วงนี้งานประจำเยอะเหลือเกินนานๆทีจะได้กลับสวนก็เลย ตะลุยทำคลิป ไว้ตอบคำถามที่พี่ๆถามมาทุกคนเลย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร สำหรับพี่ๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิป หรือจะพูดคุยใน Facebook ส่วนตัวผมก็ได้พี่ต้อมเว้นวรรคไร่คำกวีเนาะก็ add มาคุยกันได้เลยบางท่านทักมาแล้วแล้วผมไม่เห็นคือ add friend มาเลยก็ได้ครับคือถ้าทักแล้วมันอยู่ในกล่องข้อความเนี่ยบางทีมันไม่เด้งเตือนเนาะเพราะเรายังไม่ได้เป็น friend กันก็ add เพื่อนมาเลยมันจะได้เด้งเตือนมาที่ผมผมได้ตอบคำถามได้ทุกคนนะเนาะบางท่านเนี่ยถามมานานมากผมเพิ่งมาเห็นมันอยู่ในกล่องข้อความที่เป็นกล่องนอกข้อความที่ไม่ได้มาจากเพื่อนบางครั้งมันไม่ได้เตือน ก็ทำให้ตอบคำถามพี่ๆล่าช้าเนาะผมยินดีมากๆนะครับสำหรับพี่ๆที่โทรมาปรึกษาไลน์มาคุยกัน Facebook มาตลอดเลยพวกนี้ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนปลูกฝรั่ง อินทรีย์ที่มีคุณภาพมีรสชาติที่ดีไว้กินกันเองเนาะคือ ต้องบอกก่อนว่าสวนผมไม่ได้สวนใหญ่โตอะไรคือทำเท่าที่ไหวเราดูแลกันเองในครอบครัวอะไรเงี้ยก็พอเหลือขายบ้างส่วนมากก็ไว้กิน แล้วก็ขายละแวกบ้านเท่านี้ไม่ค่อยได้ไปส่งพ่อค้าอะไรที่ไหนเราทำเท่าที่ไหวเนาะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อกันได้ก็คือเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ในใต้คลิปแทบทุกๆคลิปอยู่แล้วถ้า save เบอร์ปุ๊บมันจะกลายเป็น ID Line ก็สามารถ LINE มาคุยกันก็ได้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะลาไปก่อนสวัสดีครับ